โรคไข้เลือดออกเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดว่าเป็นโรคของเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีนะคะแต่เป็นความจริงเฉพาะ 30 ปีแรกที่มีการระบาดเท่านั้นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยผู้ใหญ่ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งปี 2554 เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะคะผู้ป่วยผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 15 ปีเนี่ยมีรายงานประมาณสัก 54% ได้ละเป็นมากกว่าเด็กนะคะตอนนี้ดูว่าธรรมชาติของโรคเนี่ยไข้เลือดออกในเด็กกับผู้ใหญ่จะเหมือนกันไหมนะคะส่วนใหญ่ไข้เลือดออกที่มีการรั่วของพลาสมาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่อาการจะเหมือนกันทุกอย่างนะคะการรักษาก็คล้ายคลึงกันไปในแนวเดียวกันนะคะแต่ว่าการให้น้ำเกลือเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะปริมาณเนี่ยนะคะถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวเนี่ยจะน้อยกว่าในเด็กสักหน่อยนะคะตอนนี้ก็เราก็ดูว่าส่วนใหญ่นะคะตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ที่เป็นมากที่สุดคนไข้เนี่ยนะคะอายุที่เป็นมากที่สุดเนี่ยอายุประมาณ 15-25 ปีนะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนในเด็กทุกอย่างการรักษาก็คล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเราดูปริมาณ IV fluid ที่ให้การวินิจฉัยการรักษานะคะมีแต่น้ำเกลือแค่นั้นเองนะคะในเด็กเนี่ยนะคะเราจะพูดต่อ cc ต่อกิโลแต่ในผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเราจะพูดว่าถ้าระดับ maintenance เนี่ยนะคะในเด็กเท่ากับ3 cc ต่อกิโลต่อชั่วโมงในผู้ใหญ่เนี่ยก็คือ80 cc ต่อชั่วโมงนะคะถ้าสมมุติว่า maintenance บวก 5% deficit เนี่ยในผู้ใหญ่ก็ประมาณ100หรือ120 cc ต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติคนไข้ช็อกเนี่ยนะคะเด็กก็จะให้10 cc ต่อกิโลต่อชั่วโมงผู้ใหญ่เราก็จะถือว่าน้ำหนัก50 กิโลนะคะก็ทุกรายเลยแล้วก็ถ้าช็อกมาเราก็จะให้500 cc นะคะใน1ชั่วโมงอันนี้ก็คือการปรับ rate เนี่ยเหมือนกันนะคะค่อยๆปรับลดลงมานะคะไปในแนวทางเดียวกับเด็กตอนนี้ปัญหาที่เราเห็นชัดเจนว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นมากเนี่ยก็ในระยะ 5-6 ปีหลังมานะคะเพราะฉะนั้นบางทีอายุรแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่ไม่ได้ให้การวินิจฉัยซึ่งจริงๆการวินิจฉัยง่ายๆก็คือการดู CBC เหมือนกันนะคะตอนนี้ถ้าดูธรรมชาติของโรคจริงๆเนี่ยนะคะจากประสบการณ์เนี่ยนะคะ ในผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไข้เดงกีมากกว่านะคะซึ่งไม่รุนแรงจากประสบการณ์ดูเนี่ยสมมติคนไข้เนี่ยที่ติดเชื้อเดงกีเนี่ยนะคะ ประมาณ100คนเนี่ยผู้ใหญ่จะเป็นไข้เลือดออกที่มีการรั่วของพลาสมาเนี่ยประมาณ 10-20% เท่านั้นเองนะคะส่วนใหญ่ 80% เนี่ยเป็นไข้เดงกีนะคะซึ่งส่วนใหญ่ไม่อันตรายคนไข้จะมีปวดหัวปวดตาปวดกระดูกปวดมากๆเลยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เสียชีวิตนะคะเพราะไม่มีการรั่วของน้ำเหลืองแล้วก็ไม่มีภาวะช็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยอายุรแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอแต่คนไข้ที่มีอาการไม่รุนแรง dengue fever ก็ไม่มีปัญหานะคะแต่เมื่อไหร่ไปเจอคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกที่มีการรั่วของพลาสมาเนี่ยจำเป็นจะต้อง ปรับนะคะระดับน้ำเกลือนะคะไม่ใช่ให้เท่ากันตลอดเลยเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าสมมติว่าช็อกมาก็ให้เร็วๆตอนแรกแล้วค่อยๆลดลงนะคะเหมือนกับที่ให้ในเด็กเลยนะคะตอนนี้ปัญหาของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ จะเห็นว่า ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะมีเสี่ยงสูงแล้วก็รู้สึกว่าอัตราป่วยตายจะสูงกว่าในเด็กหน่อยนะคะอันนี้เนี่ยนะคะสาเหตุจริงๆแล้วก็เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะอดทนนะคะมาโรงพยาบาลช้ามากเลยนะคะเรียกว่า จนกระทั่งช็อกนานเลยมาก็ตับไตวายไปแล้วนะคะเพราะว่าเวลาไข้ลงเนี่ยนะคะถ้ามีไข้อยู่ก็สามารถทำงานได้เพราะมีความรับผิดชอบมีหน้าที่การงานพอไข้ลงแล้วเหนื่อยๆเพลียๆแทนที่จะไปพบแพทย์นะคะก็คิดว่าพักสักหน่อย 2-3 ชั่วโมงคงจะดีขึ้นแต่ยิ่งพักนานเกิน4ชั่วโมงไปก็มีโรคแทรกแล้วนะคะกว่าญาติพี่น้องเนี่ยนะคะจะพามาส่งโรงพยาบาลก็มีภาวะช็อกนานละมีโรคแทรกเยอะละนี่เป็นสาเหตุที่1อันที่2เนี่ยนะคะก็คือมีโรคประจำตัวเยอะนะคะโดยเฉพาะโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจเนี่ยนะคะโรคประจำตัวเองก็แยะอยู่แล้วนะคะโรคตับโรคไตด้วยนั้นถ้าเป็นไข้เลือดออกซึ่งเป็นโรคของเด็กด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาเนี่ยก็จะยุ่งยากนะคะแล้วก็ลำบากพยากรณ์โรคเนี่ยก็จะต่างกับในเด็กค่ะ